นี่ลงดินอ้นดีต้องครับผมตัวนี้ ไอเตียงเล็กครับผมเตียงจี๊ดๆเลยครับตัวนี้ เสียงจี๊ดที่สุดในบ้านเลยครับตอนนี้ นี่ลงดินฝึกครั้งที่สองครับผม มีปากเสียงอยู่มั่งครับวันนี้ มันจะมีอนาคตอีกตัวครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม มีทีมงาน ตักมาไล่คนเลยครับตัวนี้ครับผม ถ้าได้ราคาที่พอใจครับ โอเคครับผม ลูกนกประมาณ เจ็ดเดือนได้ครับหกเดือนว่าว่าครับตัวนี้ ได้ประมาณนี้ครับโอเคประมาณ แต่ไม่รู้จะเก่งแค่ไหนนะครับแต่ เล่ตอนนี้ พอจะพอจะได้ครับผม โอเค